รถกระบะสองค่ายดังระหว่าง Toyota และ Isuzu นะคะ บอกเลยนะคะว่ารุ่นยอดฮิตยอดนิยมอย่างแน่นอนนะคะ และใครยิ่งมีแผนจะใช้รถนะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้เลย กิ่งมาพร้อมกับเรทดอกเบี้ยพิเศษนะคะ และก็เรทผ่อนสบายๆมาให้พี่ๆกันได้รับชมกันนะคะ ใครอยากทราบรายละเอียดในการได้เงื่อนไขพิเศษ ห้ามพลาดนะคะ คลิปนี้นะมีคำตอบเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปเต็มกันได้เลย สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับน้องกิ่งอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้น้องกิ่งมีรถกระบะสองค่ายดังมารีวิวให้ชมกันอีกแล้วนะคะ ใครมีแผนจะใช้รถนะคะ และอยากได้รถสวยๆ โปรโมชั่นดีๆ กับทางเพชรยนต์นะคะ อย่าพลาดคลิปนี้เลยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมรายละเอียดตัวรถนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรถเข้าใหม่สวยๆ หรือว่ารถสวยๆ เกรด A นะคะ โครงสร้างดีๆ ของทางเพชรยนต์นะคะ เบอร์โทรนะ เราโชว์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครมีแผนหรืออยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมตรงไหนนะคะ โทรเข้ามาติดต่อเข้ามาได้เลย เรามีเจ้าหน้าที่แอดมินคอยให้บริการนะคะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ใครที่ชมคลิปนี้นะคะ รีบโทรเข้ามาจับมาจองกันได้เลยนะคะ ติดต่อกับเซลล์กิ่งโดยตรงนะคะ กิ่งดูแลให้เป็นพิเศษเลยอ่ะอย่างที่กิ่งแจ้งไปนะคะ วันนี้กิ่งมาพร้อมรถกระบะสองค่ายดังนะคะสองรุ่นฮิตนะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะคะ ก็ขายดิบขายดีคนถามกันเข้ามาเยอะนะคะ ตอนนี้เรามีรถพร้อมส่งมอบให้แล้วนะคะ และรับประกันในเรื่องของตัวรถนะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะ หรือว่าจะเป็นเรื่องกับสีเปลี่ยนเครื่องยนต์ตัดแต่งตัดตอนมานะคะ เราไม่เอาเข้ามานะคะ รถทุกคันมีเล่มพร้อมโอนนะคะอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวกิ่งขอนำเสนอคันแรกนี้ก่อนเลย สายดำนะคะ สายดุอยากได้นะคะ หรือว่าเป็นอ่า เอฟ ซี ของ Isuzu นะ รุ่นนี้เลยตอบโจทย์นะคะ Isuzu D-Max Highlander สี่ ประตูนะคะ คันนี้ อ่าเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ ตัว Z เนาะบอกเลยนะคะว่าตอนที่ออกมาใหม่ๆ คันนี้นะคะ ขายดิบขายดีเทน้ำเทท่าเลยนะคะ และปัจจุบันณตอนนี้นะคะ รถก็ยังเป็นที่นิยมอยู่เลยนะสำหรับคันนี้นะคะเป็นเกียร์แมนนวลปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ และมาพร้อมกับราคาตั้งขายเพียงแค่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ใช้งานแค่แสนต้นๆนะ ใครอยากได้รถกระบะสวยๆ ไว้ใช้งานแถมเป็นได้รถยกสูง สี่ ประตูแบบนี้นะคะ และที่สำคัญนะ คันนี้นะคะออกรถฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถด้วยอีกต่างหากนะคะ และคันนี้นะผ่อนแค่ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ และผ่อนสูงสุดได้ถึง แปดสิบสี่ งวด ยิ่งใครนะคะ สนใจหรือว่ากำลังลังเลในการเลือกซื้อรถอยู่นะคะ วันนี้กิ่งมารีวิวให้ชมกันแล้วนะคะ รีบเลยเนาะะเดี๋ยวเรามารับชมโครงสร้างของตัวรถกันบ้างนะคะ รายละเอียดสเปครถนะคะ กิ่งแจ้งไปให้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรามาดูในเรื่องของโครงสร้างกันบ้างนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ตัวไฟหน้าเนี่ยเขาจะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วนะ เป็นไฟหลอดแก้วนะคะ และมาพร้อมกับชุดไฟเลี้ยวให้นะคะ และไฟ daylight ให้ด้วยนะ ชุดโคมไฟเนี่ยไม่มีรอยแตกร้าวนะคะ สังเกตได้จากรายละเอียดเนาะ เราถ่ายให้ดูแบบชัดๆเลย โคมไฟหน้าไฟแท้ไฟเดิมนะ การันตีได้เลย โครงสร้างไม่มีการตัดแต่งหรือตัดตอนมาอ่ากระจังด้านหน้านะคะ โครเมียมสองเส้นให้แบบนี้นะคะ พร้อมกับโลโก้ของ Isuzu ครอบด้วยตัวไทเทเนียมนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นลูกเล่นเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ เจ้าของเดิมเขามีการเพิ่มเติมมาให้เพื่อความสวยงามนะ คันนี้นะคะตอบโจทย์กับพี่ๆท่านไหนหรือว่าตรงรุ่นกับใครนะคะ ราคาเพียง ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ จะบอกว่าผ่อนถูกด้วยนะคะ ผ่อนถูกด้วยไม่ต้องใช้เงินออกรถออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะ แถมได้รถสวยๆไว้ใช้งานตัวรถนะคะเป็นสีดำนะคะ สีดำเป็นสีแท้สีเดิมของโรงงานเขาเลยนะคะ ไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ จากทางโรงงานเนาะครอบด้วยโครเมียมให้แบบนี้นะคะ ครอบโครเมียมให้แบบนี้เลย มาดูในส่วนด้านข้างของตัวรถนะคะ ฝั่งแก้มด้านข้างเนี่ยรอยเชื่อมรอยต่อนะคะ แนบชิดสนิทกันเลยนะ ไม่มีรอยง้างหรือว่ารอยแตกร้าวใดๆนะคะ ตัวรถนะคะตามซุ้มล้อโคอาเหลี่ยมสันนะคะ ชัดเจนนะคะ ความโค้งความงอต่างๆนะคะ ก็ถือว่าโครงสร้างค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยนะ ของเราจะเป็นรถมือสองนะคะ ในเรื่องของการคัดเกรด A นะคะ เรากล้าพูดได้เต็มปากว่ารถที่เรานำเข้ามาคือเกรด A จริงตัวรถนะคะจะมีหลายเกรด หลายท่านอาจจะมองว่า เอ๊ะทำไมรถปีนี้ราคายังสูงอยู่นะคะ ต้องแจ้งแบบนี้เนาะ ด้วยความที่เป็นรถเกรด A นะคะ รถเนี่ยจะมีทั้งหมดหลายเกรดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกรด A เกรด B และเกรด C นะคะ เรากล้าการันตีมาให้นะว่ารถของเราคือเกรด A จริงเกรด A เราเช็คได้ยังไงหนึ่งเลยรถไม่กลับสีรถไม่เปลี่ยนเครื่องนะคะ หรือว่าไม่มีการแช่น้ำหรือจมน้ำมาก่อนนะ หรือแม้จะเป็นในเรื่องของเล่มรถนะคะ เล่มเนี่ยไม่มีชำรุดสูญหายแน่นอน รถทุกคันเราซื้อเงินสดเข้ามามาพร้อมกับเล่มพร้อมโอนให้กับลูกค้าเลยนะอามาต่อนะคะ ในเรื่องของล้อแม็กนะคะ รุ่นนี้จะเป็นล้อแม็กเดิมจาก Isuzu เลยนะคะแม็กตัวนี้แข็งแรงมากเลยนะนะคะ และตัวมีตัวครอบมาให้ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นการตกแต่งสวยงามเพิ่มเติมเพียงเล็กน้อยนะคะ ก็ถือว่า คุ้มค่ามากๆสำหรับใครที่ได้คันนี้ไปนะ ยางก็เหลือแน่นๆเลย แต่ในเรื่องของรายละเอียดเล็กน้อยนะคะ ในการก่อนปล่อยรถเนี่ยเราจะมีการปรับสภาพให้ด้วยนะคะ การปรับสภาพของเราจะเช็คตั้งแต่ระบบช่วงล่างนะคะ ช่วงล่างห้องเครื่องระบบแอร์ระบบไฟต่างๆนะคะ ทุกอย่างเราเช็คให้หมดเนาะรวมถึงการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะคะ เช็คของเหลวในรถให้ด้วยนะอามาดูต่อนะคะ ในส่วนของซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อเนี่ยโช้คจะเป็นโช้คเดิมโรงงานนะคะ ตามสปริงต่างๆ ไม่มีรอยคดรอยงอนะไม่มีรอยแตกร้าวใดๆเลยนะ เหลี่ยมสัน หรือว่าโครงสร้างไม่มีคราบสนิมใด ๆนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่กล้าการันตีให้นะคะ ตัวซุ้มล้อเนี่ยยังสมบูรณ์นะคะ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมนะ ตามหัวน็อตรอยเชื่อมต่างๆ ก็ยังคงเดิม นะอ่ะมาต่อเลยนะคะ ด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถพร้อมกับไฟเลี้ยวมาให้นะคะ อักษรสัญลักษณ์อยู่ครบหมดนะคะ ตัว Highlander บ่งบอกเป็นตัวรุ่นนะคะ รถยกสูง สี่ ประตูนะเป็นรถที่ใช้งานอเนกประสงค์นะคะ ใช้งานในครอบครัวก็ได้ หรือใครจะเอาไปต่อยอดธุรกิจก็ยิ่งตอบโจทย์มากๆนะคะ ด้วยความที่เป็นรถยกสูงเนาะสมรรถนะในการใช้งานเนี่ยบอกเลยนะคะว่ายิ่งตอบโจทย์มากๆ และตัวรถเนี่ยเป็นตัวรถอ่าเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ยิ่งเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ เวลาวิ่งเดินทางไกลๆเนี่ยรถประหยัดน้ำมันมากเลยนะคะ และกำลังแรงม้าไม่มีตกไม่มีร่วงนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะ โครงสร้างของตัวรถตามซอกประตูกันบ้างนะคะ ตามซอกประตูหัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับเลยนะคะ อันนี้เป็นหัวน็อตเดิมโรงงานที่ติดตั้งมานะคะ สีไม่มีกร่อนไม่มีรอกนะคะ รอยเม็ดอาร์คทุกอย่างชัดเจนนะ รวมถึงด้านข้างประตูนะคะ เช็คได้เลยนะ ตามหัวน็อตตามซอกต่างๆนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยขยับเลย ประตูไม่มีตกร่องตกขอบนะคะคราบสนิมไม่มีเกาะนะคราบสนิมไม่มีเกาะสีไม่มีหลุด นะคะสีไม่มีหลุดนะคะ เดี๋ยวกิ่งพาเช็คกระดูกงูนะคะ กระดูกงูบ่งบอกอะไรนะคะ ตัวเห็นจุดเม็ดๆตรงนี้ไหมคะ ตัวนี้เขาจะเรียกเป็นตัวเม็ดอาร์คนะคะ เม็ดอาร์คตัวนี้จะติดตั้งมาจากโรงงานนะคะ เป็นตัวที่เขาประกอบมาตั้งแต่เริ่มเลยนะคะ ถ้ารถมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าทำสีหรือไม่มีการซ่อมขนาดแบบว่าอุบัติเหตุหนักมานะคะ ตัวรอยพวกนี้ไม่เห็นเด่นชัดแบบนี้แน่นอนนะ ตัวยางขอบประตูก็ยังแน่นอยู่เลย นะคะ รับประกันได้นะ รถไม่มีพลิกคว่ำชนหนักอย่างแน่นอนนะคะอ่ะมาดูอีกแผงฝั่งหนึ่งกันบ้างนะคะ ประตูด้านท้ายหัวน็อตเป็นยังไงนะคะ เช็คเป็นจุดๆเลย เห็นไหมคะ ไม่มีรอยแกะรอยขยับเลยนะ ตามซอกตามเหลี่ยมสันต่างๆนะคะ รอยเม็ดอาร์คทุกอย่างชัดเจนหมด นะถ้ารถไม่สวยรถไม่ดีจริงนะคะ กิ่งไม่กล้าการันตีให้ขนาดนี้นะคะ นี่เลยนะ ตัวรถสี่ประตูใช่ไหมคะ พื้นที่ใช้สอยด้านหลังมีมาให้ค่อนข้างกว้างเลยนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ใส่ของนะคะ หรือว่ารุ่นนี้เขาจะมีตัวห้อยของมาให้ด้วยนะคะ ก็สามารถพับเก็บได้เนาะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันในการใช้งานเนาะที่เขาเพิ่มเติมมาให้นะคะ ตัวไฟทุกอย่างนะคะ ติดหมดนะ เรามีการเช็ครายละเอียดให้ใหม่หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นของตัวเบาะนะคะ เบาะเนี่ยเขาจะมีที่พักแขนมาให้ด้วยนะคะ บอกแล้วว่าเป็นรถที่ใช้งานในครอบครัวนะคะ รถใช้งานอเนกประสงค์ ไม่ว่าจะมีสมาชิก ห้า คน หก คนก็สามารถไปได้ในคันเดียว หรือใครนะคะต้องใช้รถในการบรรทุก หรือว่าต้องใช้ขนของเข้าสวนเข้าไร่ กระบะด้านท้ายก็แข็งแรงมากๆ เดี๋ยวกิ่งพาไปชม อ่ะเดี๋ยวภายในก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมฟังก์ชันในการใช้งานอีกทีหนึ่ง เรามาต่อในส่วนของตอนท้ายกันบ้างนะคะ รุ่นนี้อย่างที่แจ้งไปเป็นรุ่น หนึ่งจุดเก้า แซด นะคะ ตัว Z เป็นตัวท็อปนะ ฟังก์ชันที่ได้มาคือหนึ่งเลยเรามีกล้องถอยมาให้นะคะ ตัวกล้องถอยตัวนี้นะคะ ครอบด้วยโครเมียมติดอยู่กับตัวมือเปิดด้านหลังนะคะ อันนี้ก็ตัวล็อกนะคะยังถือว่าสมบูรณ์อยู่เลยนะคะ ไม่มีหลวมไม่มี ชำรุดเสียหายใดๆนะคะ ติดล็อกแน่นแน่นหมดเลย ไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายเดิมนะ ไม่มีรอยแตกร้าวใดๆนะคะ ด้านบนจะเป็นไฟ แอล อี ดี พร้อมไฟ Multi Reflector นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสเปคเดิมเลย สังเกตได้เลยนะคะ รถผ่านการใช้งานหนักหรือเปล่านะคะ หรือว่ารถมีอุบัติเหตุหนักหรือเปล่า เหลี่ยมสันโครงสร้างต่างๆนะคะ ยังคงเดิมนะ ตามกระบะท้ายเนี่ยไม่มีรอยบุบรอยชน อักษรสัญลักษณ์ทุกอย่างอยู่ครบหมดอ้อและที่สำคัญนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นฉลองครบรอบ หกสิบ ปีของตัว Isuzu ด้วย แทบจะเรียกได้ว่าเป็นรถที่ limited เลยก็ว่าได้นะคะ ตรานี้ไม่ได้เอามาติดตั้งเพิ่มนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นโฉมที่เขาผลิตออกมาในตัวฉลองครบรอบ หกสิบ ปีนะ กันชนท้ายทุกอย่างก็อยู่ครบหมดเลย เรามาดูที่แม็กไลเนอร์กันบ้างนะคะ ถ้ารถผ่านการใช้งานหนักนะคะ ดูได้จากแม็กไลเนอร์ใช่อยู่ว่าแม็กไลเนอร์เนี่ยสามารถเปลี่ยนอันใหม่ได้ใช่ไหมคะ แต่ในการถอดเข้าถอดออกนะ สีของตัวรถหรือว่าจะเป็นอ่าเหลี่ยมสันต่างๆของหัวน็อตต้องมีการแกะการถอดอยู่แล้ว อันนี้ไล่เช็คกันได้เลยนะคะน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับ รอยเม็ดอาร์คทุกอย่างนะคะ ชัดเจนหมดเลยนะ ตามจุดตามซอกตัวล็อกต่างๆนะคะ ก็ยังแข็งแรงสมบูรณ์นะ แข็งแรงสมบูรณ์หมดเลย ใครที่ได้คันนี้ไปนะคะ กิ่งบอกเลยนะว่าคุ้มสุดๆเลยนะ ผ่อนเพียง เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ รายได้ประเมิน สอง เท่าของค่างวด สอง เท่าของค่างวดคือเท่าไหร่ ประเมินออกมาได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ซื้อคนเดียวได้ไม่ต้องกู้ร่วมไม่ต้องใช้คนค้ำนะคะ ซื้อคนเดียวได้เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อที่ตัวแคสซีกันบ้างนะคะ รายละเอียดแคสซีนะคะ ไม่มีคราบสนิมนะ ไม่มีรอยคดรอยงอนะคะ ตัวปั๊มตัวจุดต่างๆนะคะ หัวน็อตทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยนะ ไม่มีคราบสนิมใดๆนะคะ ไล่เช็คได้แคสซีเนี่ยจะเป็นองค์ประกอบสำคัญของตัวรถเลยนะคะ สมมุติรถมีการชนหนักมาใช่ไหมคะ ถ้าชนเข้ามายันถึงตัวคานตัวรถนะคะ แคสซีงอก่อนแล้วนะคะ แต่อันนี้คือไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อหรือรอยออกอะไรเลยนะคะ อันนี้เรากล้าการันตีให้ล้อแม็กมีทุกเส้นนะคะ มีทั้งหมดสี่เส้นเลย รถที่เราปล่อยไปให้นะคะ เราจะมาพร้อมกับตัวยางอะไหล่นะคะ ให้ไปพร้อมยางอะไหล่ชุดเครื่องมือและแม่แรงนะคะ ให้ไปครบหมดเลยไม่ต้องเสียเงินไปซื้อเพิ่มอ่ะอย่างที่กิ่งบอกไว้นะคะ เราจะพาไล่กันไปให้ดูจุดๆเลยนะคะ อยากจะให้ทุกท่านได้เห็นตัวรถใกล้ๆชัดๆนะคะ ว่ารถที่เราเลือกเข้ามาเนี่ยรถสวยรถเดิมยังไง นะเหลี่ยมสันต่างๆนะคะ ประตูไม่มีตกร่องตกขอบนะ หัวน็อตทุกจุดนะ ไม่มีรอยแกะรอยขยับเลย นะคะ มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะ ฝั่งนี้นะคะ หัวน็อตเห็นไหมคะ สีไม่มีถลอกลอกล่อนนะคะ ไม่มีคราบสนิมใดๆ รอยปั๊มรอยปักต่างๆนะคะ อยู่ครบหมดเลยนะ อัตรานะคะ รายละเอียดที่เขาแปะไว้ให้นะ อันนี้เป็นสติกเกอร์โรงงานก็ยังอยู่ครบนะคะ ไม่มีรอยถลอกหรือว่ารอยแกะใด ๆ เลย นะอ่ะ มาดูฟังก์ชันกันบ้างนะคะ ฟังก์ชันของรุ่นนี้มีอะไรให้บ้างนะคะหนึ่งเลย ด้วยความที่เป็นตัว Z นะคะ ตัว Z เนี่ยพวงมาลัยเขาได้เป็น multifunction นะคะ multifunction เชื่อมต่อกับตัวจอ ดี วี ดี นะคะ จอ ดี วี ดี ตัวนี้นะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้เลย พวงมาลัยนะคะ ไม่มีสึกไม่มีกร่อนนะคะ ไม่มีรอยถลอกใด ๆ เลย นะ ถือว่าใช้งานน้อยมากเลยนะคะ อ่ะ วิทยุนะใช้งานได้จริงนะคะ อันนี้วิทยุที่ติดตั้งมาจากโรงงานเลย นะ อย่างที่แจ้งไปเนาะรุ่นนี้เขามีพร้อมกับกล้องถอยนะคะ อันนี้พอเราใส่เกียร์ถอยนะคะ กล้องเชื่อมต่อให้ทันทีเลยนะ กล้องถือว่าชัดเจนนะคะ ใช้งานได้จริงเนาะใช้งานได้จริง ใครสนใจนะคะ รีบติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ รายละเอียดเบอร์โทรเราส่งแปะไว้ให้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดเกียร์นะคะ เกียร์จะเป็นเกียร์หก speed นะ เกียร์หก speed ขึ้นเขาได้สบายๆเลยนะคะ เดินทางไกลๆก็ไม่ต้องกลัวกำลังตกนะ รุ่นนี้มาพร้อมกับแรงม้าขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ เหมาะสำหรับการใช้งานมากๆนะ กิ่งเป็นผู้หญิงตัวเล็กนะคะ แต่สามารถขับรถกระบะคันนี้ได้นะคะ ก็ไม่ต้องกังวลเลยเนาะมาดูในเรื่องของเรือนเรือนไมล์หน้าปัดกันบ้างนะคะ ตัวอักษรทุกตัวนะคะ ชัดเจนหมดเลยนะ พร้อมพร้อมระยะการใช้งานคันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลเท่านั้นเอง เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เฉลี่ยการใช้งานแล้วถือว่าใช้งานไม่ได้เยอะเลย เนาะอ่ะอีกหนึ่งอย่างนะคะ อยากจะฝากไว้เผื่อใครที่อยู่ไกลไม่สะดวกเข้ามาดูรถนะคะ ก็สามารถทัก inbox เรามาได้เลยนะคะ เรายินดีให้คำปรึกษาและก็อยากให้ส่งรายละเอียดเพิ่มเติมตรงไหนก็แจ้งกิ่งเข้ามาได้นะคะ ถ้าชื่นชอบคันนี้ลูกค้าจองเข้ามาใช่ไหมคะ แต่ไม่สะดวกเข้ามาจัดไฟแนนซ์ก็ไม่เป็นไรนะ เรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่จังหวัดอะไรภาคไหนนะคะ เรามีเจ้าหน้าที่รองรับวิ่งเซ็นให้ได้หมดเลย นะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงนิดนึงนะคะ ตอนนี้นะกิ่งสตาร์ทเครื่องยนต์ไว้อยู่นะคะ บอกเลยนะว่าเครื่องบล็อกนี้นะคะ เป็นเครื่องที่ใช้งานทนมากๆนะคะ ดี ดี ไอ Blue Power นะ รู้กันดีอยู่แล้วนะคะสำหรับสาย Isuzu นะคะ ว่าเรื่องการใช้งานน่ะ ใช้งานดีมากและประหยัดน้ำมันอีกด้วยในเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ เอามาต่อที่โครงสร้างตัวรถนะคะ รุ่นนี้นะคะ โครงสร้างตัวรถเนี่ยไม่มีรอยถลอกหรือว่ารอยแก้ไขเปลี่ยนแปลงใดๆนะคะ แผ่นเพจทุกอย่างหมุดปักอยู่นะคะ หมุดปักอยู่แน่นเลย รอยแต้มสีนะที่มาจากโรงงานก็ไม่มีขยับเขยื้อนนะคะอ่ะไล่ดูตามคานต่างๆนะคะ คานด้านข้างไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีคราบสนิมหรือการทำสีใดๆนะ อันนี้ก็เป็นคานเดิมนะคะ คานเดิมโรงงานเลย นะ ฝากระโปรงนะ เดิมแท้ดูยังไงดูได้จากหัวน็อตค่ะ ฝากระโปรงไม่มีรอยแกะรอยขยับรอยเม็ดอาร์คยังคงชัดเจนนะคะ ตามจุดตามซอกต่างๆนะคะ ที่เป็นสัญลักษณ์ของทางโรงงานนะ ทุกอย่างติดอยู่ครบหมดเลย นะใครอยากเข้ามาดูรถจริงนะคะ เข้ามาได้เลยนะ เปิดทำการทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะคะ ถ้ากิ่งถ่ายไม่ชัดเจนตรงไหน หรือว่ารีวิวไม่ชัดเจนตรงไหน เผื่อใครอยากจะเข้ามารับชมรถจริงนะ เข้ามาได้ทุกวันเลยนะ รายละเอียดโดยรวมของคันนี้นะคะ ก็ถือว่า คุ้มค่าคุ้มราคาในราคา หนึ่งแสนอ่า ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ ผ่อนเพียง เก้าพัน กว่าบาท ถือว่าคุ้มมากๆ เนาะ อ่ะ โอเค คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช้อยทางเลือกนะคะ อยากให้ทุกท่านได้ตัดสินใจเนาะ เผื่อใครมีแผนจะใช้รถนะคะ ก็โปรโมชั่นนะตอนนี้นะคะ ของเรามีโปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วันอยู่นะ โปรนี้ยังไม่หมดนะคะ แต่ก็ใกล้จะหมดแล้ว ใครที่สนใจรีบเลยนะคะ ซื้อรถวันนี้นะคะ ผ่อนอีกทีปีหน้าเนาะ อ่ะ โอเค ฝากไว้ด้วยสำหรับพี่ดำคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อคันถัดไปกันบ้างนะ วันนี้กิ่งไม่ได้มาคันเดียวนะคะ กิ่งมีรุ่นพี่มาให้ด้วยนะคะ รุ่นพี่นะที่นี้ก็เป็นรุ่นพี่ต่างค่ายนะคะ แต่สองค่ายนี้เป็นค่ายดังทั้งคู่เนาะ รุ่นนี้นะคะเป็น Toyota Hilux Revo Prerunner นะคะ ตัวนี้ สี่ ประตูเนาะ รุ่น สองจุดสี่ อี Entry นะคะ เป็นเกียร์แมนนวลเช่นเดียวกันนะคะ ปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะคะ ราคาตั้งขายของเราเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และคันนี้นะคะใช้งานแค่หลักหมื่นเองนะคะ แต่เลขไมล์จะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเรารับชมไปพร้อมๆกันเนาะ เบื้องต้นนะคะ เดี๋ยวกิ่งพาชมรายละเอียดตัวรถกันก่อนนะคะ รุ่นนี้นะเป็นรุ่นที่เปลี่ยนโฉมเข้ามาใหม่แล้วนะคะ เปลี่ยนโฉมมาเป็นที่เรียบร้อยเป็นหน้าหล่อๆแบบนี้เลยนะ หน้าหล่อๆแบบนี้กระจังด้านหน้าเป็นสีดำ piano black พร้อมกับตัวโลโก้ของ Toyota ที่เป็นโครเมียมตรงกลางให้แบบนี้นะคะ ตรงรุ่นตรงสเปครถไม่มีการเปลี่ยนโฉมหรือว่าแปลงหน้ามานะคะปออ่านโฉมนี้นะคะจะเป็นโฉมเดิมที่เขาผลิตออกมาเลยเนาะมาดูไฟหน้ากันบ้างนะคะ ไฟหน้าไฟแท้ไฟเดิมมีสลัก Hilux มาได้ด้านข้างนะคะ สลัก Hilux มาด้านข้างเนาะชุดไฟหน้าชุดนี้นะคะจะเป็นไฟ multi reflector นะคะ ชุดไฟหน้า multi-reflector สังเกตได้จากตัวโคมไฟนะคะ โคมไฟสวยๆแบบนี้เนาะไม่มีรอยแตกร้าวหรือละอองน้ำคราบเหลือง น้ำไม่เข้าแมลงไม่เข้าแน่นอนนะคะ เรามีการตรวจเช็คตรวจสอบให้อีกรอบนึงอยู่แล้วไม่ต้องกังวลเนาะและคันนี้นะคะสิ่งที่กิ่งชอบอีกหนึ่งอย่างนะคะล้อแม็กนะล้อแม็กถือว่าล้อแม็กทำออกมาได้ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะคะ เป็นสีออกสีเทาๆนะคะ ซึ่งเข้ากับตัวรถได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ใครที่สนใจนะแม็กตัวนี้นะคะ บอกเลยนะว่าใช้งานแข็งแรงมากนะคะ เป็นแม็กปั๊มหัวน็อตหกจุดนะ พร้อมสลักโลโก้ของ Toyota เช่นเคยนะคะ ดอกยางนี่เหลือเยอะๆเลยนะดอกยางเหลือเยอะๆเลยเป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ อันนี้ในเรื่องของการใช้งานนะคะ ยางเป็นปี สองพันยี่สิบสอง เรียบร้อยแล้วนะคะ บอกเลยนะว่าถ้าเอาไปใช้งานเนี่ยใช้งานได้อีกยาวเลย มาดูโครงสร้างในส่วนของซุ้มล้อกันบ้างนะคะ โช้คนะ สังเกตได้จากโช้คนะคะ ว่ารถมีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำอะไรมาหรือเปล่านะคะ โช้คสปริงเดิมนะคะ เหล็กเดิมคานเดิมนะ หัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับเลยนะคะ ถึงแม้จะเป็นรอยซีลด้านข้างนะคะ ทุกอย่างนะยังคงเห็นชัดเจนนะคะ อ่ะไล่ดูได้เลย ไม่มีคราบสนิมหรือว่าคราบรอยรั่วรอยซึมใด ๆ เลย ตัวกระจกมองข้างนะคะ คันนี้เขาเป็นกระจกมองข้างที่ครอบด้วยโครเมียมนะคะ พร้อมกับชุดไฟเลี้ยวมาให้ด้วยด้านข้างนะ อักษรไฮลักซ์ทุกอย่างติดอยู่ครบทุกตัวอักษรเลย คันนี้นะคะ ตัวบันไดด้านข้างนะคะ เขามีการเปลี่ยนมาให้ใหม่นะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นแข็งแรงมากๆเลยนะคะ เป็นเหล็กนะคะอลูมิเนียม นะคะเหยียบขึ้นสบายๆเลยนะ รถสูงแบบนี้ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ ใช้งานได้เช่นเดียวกันอ่ะเดี๋ยวเราไปดูต่อโครงสร้างของเหลี่ยมสันขอบประตูนะคะ หัวน็อตสวยๆเดิมๆนะ ไม่มีรอยแกะรอยขยับเช่นเคย สวยมากนะคะ คันนี้ราคาแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะอ่ะไล่กันไปดูเป็นจุดๆเลย นะ หัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับ ของกิ่งเป็นรถคัดเกรด A นะคะ ไม่ต้องแปลกใจว่ารถปีใหม่ขนาดนี้ทำไมถึงเอาเข้ามาขายนะคะ รถทุกคันมีการตรวจสอบประวัติมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ และคันนี้นะคะใช้งานแค่มือเดียวเท่านั้นเองนะคะ ตอนนี้ลำดับที่สองเป็นของเพชรยนต์นะลำดับที่สองเป็นของเพชรยนต์เนาะอย่างที่กิ่งแจ้งไปเมื่อต้นคลิปนะคะ ว่ารถทุกคันที่เราซื้อเข้ามาเนี่ยเรามีการโอนเล่มเข้าเป็นของเพชรยนต์ก่อน เพื่อที่จะไม่มีปัญหาเนาะในการโอนในระยะยาวเผื่อลูกค้าจะเอาไปเปลี่ยนเป็นชื่อของลูกค้าหรือถ้าใครจะซื้อเงินสดนะคะ เราก็พร้อมโอนให้เรียบร้อยเนาะ อ่ะซุ้มล้อด้านหลังกันบ้างนะคะ มาเช็คตัวแคสซีกันบ้างเนาะแคสซีเนาะไม่มีรอยเชื่อมรอยออกรอยต่อนะคะ หัวน็อตเดิมๆนะคะ หัวน็อตเดิมๆเลย นะล้อแม็กมีมาให้เช่นเดียวกัน รถโครงสร้างทุกอย่างนะคะ ถือว่าสมบูรณ์มากๆ ป้ายแผ่นสติกเกอร์ทุกอย่างก็อยู่ครบหมดนะคะอ่ะมาดูด้านท้ายกันบ้างนะ รุ่นนี้อย่างที่จริงอ่ากิ่งบอกไปเนาะมันเป็นรุ่นที่เปลี่ยนโฉมมานะคะ เปลี่ยนใหม่หมดเลย รวมไปถึงไฟท้ายด้วยนะคะ ไฟท้ายจะเป็นสีแดงทับทิมล้อมรอบให้แบบนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นดีไซน์ที่ทำออกมาได้ค่อนข้างโฉบเฉี่ยว แล้วก็ดูเท่ดู smart มากๆนะคะ ตัวเปิดด้านนอกนะคะ ฝาท้ายเนี่ยเขาจะเป็นโครเมียม ตัวล็อกไม่มีอ่าไม่มีหลวมนะคะ ติดแน่นให้แบบนี้เลย อ่าแม็กไลเนอร์นะคะ เดิมของ Toyota นะคะแม็กไลเนอร์เดิม Toyota การใช้งานนะสังเกตได้เลยนะคะ อันนี้เป็นแม็กเดิมนะแม็กไลเนอร์เดิมไม่มีรอยแตกร้าวหรือว่าการใช้งานหนักมาใด ๆนะคะ อันนี้ถือว่าดูได้เลย ใครที่เอารถไปใช้นะคะ บอกเลยนะว่าคุ้มมากๆ คันนี้นะราคาถูกด้วย กิ่งลองแอบดีดเฉลี่ย rate ผ่อนมาให้นะคะ เห็นเป็นรถปี สองพันยี่สิบ แบบนี้นะ แต่ว่ารายละเอียดการผ่อนนะคะ ผ่อนเพียง หมื่น ต้นๆ เท่านั้นเองนะคะ ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน เนาะผ่อนสูงสุดได้ แปดสิบสี่ งวด อ่ามาเช็คตัวคัสซีฝั่งนี้กันบ้างนะคะ รถไม่มีชนไม่มีประวัติพลิกคว่ำนะคะ ไม่มีจมน้ำแน่นอน สังเกตได้จากคัสซีนะคะ คัสซีเนี่ยไม่มีรอยคราบสนิมหรือว่ารอยเชื่อมรอยต่อใดๆนะ ทุกอย่างเป็นสเปคเดิมโรงงานนะคะ ดูได้เลย รถทุกคันของเรานะคะ เช็คตามเล่มนะคะ เลขตัวเครื่องตัวถังตรงหมดไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะอ่ะเรามาดูโครงสร้างอ่ะโครงสร้างของตัวรถฝั่งนี้กันบ้างเนาะ ตามซอกตามเหลี่ยมของตัวรถนะคะ หรือว่าตามซอกประตูเนาะหัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับนะ ประตูทุกบานนะคะ กิ่งเปิดให้ดูแล้วนะคะ รถทุกคันเนี่ยเรามีการคัดเกรดคัดคุณภาพเข้ามานะอ่ะไล่ดูกันเป็นจุดๆเลยค่ะ คันนี้นะคะสีเนี่ยจะออกเป็นสีเทาดำนะคะ สีเทาดำเท่ๆแบบนี้เลยเนาะตัวนี้นะคะเป็นของ Toyota แท้เขาทำดีไซน์ออกมาได้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์มากเลยนะคะ รุ่นนี้โฉมนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวกิ่งขอสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูนะ อ่ะเสียงนิ่งมากนะคะ ตัวเรือนไมล์หน้าปัดนะคะ เป็นแบบดิจิตอลเนาะอันนี้ก็จะโชว์เรือนไมล์มาให้นะ คันนี้นะปี สองพันยี่สิบ ใช้งานเพียงแค่ หกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสิบหก กิโลเท่านั้นเองนะคะ ถือว่าใช้งานน้อยมาก อ่ะตัวจอนะคะเป็นจอแบบสัมผัสนะคะอ่ะอันนี้แผ่นให้ดูเลยนะจอแบบสัมผัสเนาะก็เป็นจอที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะคะ สามารถเสียบสาย ยู เอส บี ได้นะเสียบสาย ยู เอส บี ได้เลย เป็นจอสัมผัสเปลี่ยนโหมดทุกอย่างได้นะคะ เกียร์นะคะ คันเกียร์ไม่มีถลอกนะคะ หัวเกียร์ไม่มีถลอกเลย เกียร์หก speed เช่นเดียวกันนะ ขึ้นเขาลงห้วยไม่ต้องกลัวนะคะ เดินทางไกลๆมีโหมดให้เลือกใช้ด้วยนะคะ ระหว่างโหมด Eco แล้วก็โหมด Power นะคะ เผื่อใครอยากขับชิลๆนะคะ ประหยัดพลังงานเนาะก็สามารถเลือกโหมดได้ ใครที่สายลุยสายบึกบึนนะคะ ก็เราก็เลือกเป็นโหมด Power ได้เช่นเดียวกันเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องของคันนี้กันบ้างนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ รถกระบะยกสูงสี่ประตูนะคะ บอกเลยนะว่าของกิ่งนะขายดีมากๆ ไม่ว่าจะมารุ่นไหนตอนไหนนะคะ ไม่เคยพลาดเลยนะไม่เคยพลาดเลยอ่ะโอเค ขนาดเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซีนะคะ เครื่องบล็อกแท้บล็อกเดิมนะ เครื่องไม่มีสะดุดไม่มีกระโดดนะ สังเกตได้เลยไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมนะคะ รอยแต้มสีรอย คิว ซี ทุกอย่างอยู่ครบหมดเนาะ เราจะมีการตรวจเช็คตรวจสอบให้อีกรอบนึงนะคะ ก่อนส่งมอบลูกค้าทุกอย่างจะต้อง perfect นะคะ ซื้อรถที่เพชรยนต์ไม่ต้องกังวล บริษัทเราเปิดทำการมา ยี่สิบ กว่าปีนะคะ ใครที่ว่างเนาะก็อยากจะให้มารับชมตัวรถจริงได้ที่บริษัทเพราะเราเปิดทุกวันนะคะอ่ะดูได้เลยนะเหลี่ยมสันทุกอย่างนะคะ หรือว่าจะเป็นหัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับเลย รถโครงสร้างเดิมโครงสร้างสวยแบบนี้นะคะ รอให้พี่ๆมาเป็นเจ้าของกันอยู่เนาะ ฝากระโปรงเดิมแท้นะคะ รอยแต้มรอยปะต่างๆนะคะ ทุกอย่างก็เป็นสเปคเดิมโรงงานนะคะ พร้อมกับหัวน็อตนะ ไม่มีรอยแกะรอยขยับ ตัวปั๊มสลักโลโก้ของ Toyota ก็เห็นเด่นชัดเจนนะคะ อ่ะไล่กันมาดูตรงคานนะคะ คานไม่มีรอยคดรอยงอนะคะ สังเกตได้นะ หัวน็อตเนี่ยไม่มีรอยแกะทุกตัวนะคะ สีไม่มีเพี้ยนนะคะ สีไม่มีเพี้ยน ก็อยากจะเชียร์นะคะ ให้ใครได้เป็นเจ้าของคันนี้นะ ถือว่าคุ้มมากๆ ผ่อนแค่หมื่นต้นๆเท่านั้นเอง เนาะรายละเอียดคร่าวๆก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ขอฝากไว้ด้วยสำหรับ Toyota Hilux Revo นะคะ คันนี้ สองจุดสี่ อี ตัว Entry นะ สีเทาดำ สี่ ประตูยกสูงนะคะ ปี สองพันยี่สิบ หรือใครเป็นสาวกของ Isuzu นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ก็ตอบโจทย์เช่นเดียวกันก็สามารถเลือกได้ใครอยากผ่อน เก้าพัน ใครอยากผ่อนหมื่นต้นๆ อยู่ที่ว่าพี่ๆไหวแบบไหนนะคะ สองรุ่นนี้บอกเลยนะว่าการใช้งานไม่ได้น้อยหน้ากันเลยนะคะ ใช้งานดีทั้งคู่ก็เอามาเป็นช้อยทางเลือกให้นะคะ คลิปนี้นะคะกิ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากโปรโมชั่นไว้ด้วย ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วันอยู่นะคะ เผื่อใครอยากจะเก็บเงินไว้ใช้ช่วงปีใหม่นะคะมาดูรถที่เพชรยนต์มาออกรถฟรีดาวน์ที่เรานะคะ ผ่อนสูงสุดสบายๆเลย แปดสิบสี่ งวด แถมได้เรทดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะ ผ่อนสูงสุด แปดสิบสี่ งวด ดอกเบี้ยก็ไม่ได้สูงเลยนะคะ ก็ขอฝากไว้ด้วยเนาะ อ่ะ ฝากทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะคะ ใครที่ดูคลิปนี้และจองรถของน้องกิ่งในคลิปนี้นะคะ โทรเข้ามานะคะ ตามเบอร์โทรที่เราโชว์ไว้ให้เนาะ แจ้งกับทางแอดมินว่าดูคลิปน้องกิ่งรีวิวรถกระบะไว้ น้องกิ่งมีโปรโมชั่นให้ค่ะ ใครที่จองรถกับน้องกิ่งนะคะ รับไปเลยค่ะ ค่าน้ำมันมูลค่า หนึ่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท พร้อมกับบริการช่วยเหลือฉุกเฉินค่ะ อีก หนึ่ง ปีนะคะ ดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย นอกนั้นยังไม่พอนะคะ กิ่งดูแลเรื่องประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยค่ะ หก เดือนเนาะโปรโมชั่นนี้นะคะ หมดใกล้จะหมดเขตแล้วนะคะ อยากจะให้พี่ๆได้มาเป็นเจ้าของรถสวยๆนะคะ คลิปนี้กิ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ